สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ สิบห้า เดือนแปด สองห้าหกห้า กับแอดจอยพารวยตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปหวยลาวพัฒนาของวันที่ สิบสอง จ้า วันที่ สิบสอง เนาะจ้าผลออก สี่สามศูนย์สามเก้าเก้า แนวทางของแอดจอยได้หลุดไปเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับงวดประจำของวันที่ สิบสอง เนาะจ้าแนวทางหวยลาวของแอดจอยก็ได้หลุดไปเนาะจ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าเอาเข้ามาแล้วหลายงวดติดกะหลุดเพิ่งจะหลุดไปวันที่ สิบสอง เนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ สิบห้า เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดหมองใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี ไว้ด้วยจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้า สำหรับวันนี้จอยให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ เอาเบิ่นไปเลยเนาะจ้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าจ้า มื้อนี้เด่นรูดอยู่ที่ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าจ้า ศูนย์มีศูนย์หนึ่ง เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ากดกระดิ่งเนาะจ้าขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม เด่นเก้ารูดเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าแปดจ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้า อันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าศูนย์หนึ่ง อย่าลืมเบิ้ลศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเนาะจ้าเนาะพี่พีซีจ้าแต่ว่าเก้าเก้านี่ออกไปแล้วเนาะจ้าสำหรับกันเบิ้ลเก้าเก้าเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบกะนำไปเป็นแนวทางกะอย่าลืมกับหัวเนาะจ้า เก้าแปดตัวเน้นเก้าสี่ เก้าหนึ่ง นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของมื้อนี้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้าแนวทางมีเขามีรุดเด้อจ้าผิดพลาดหม่องใดแอดจอยต้องขออภัย พี พี เอฟ ซี ไว้ด้วยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบกับบ่อยผ่านได้จ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยนิเคอีลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยจ้าส่วนแนวทางรัฐบาลไทยอันนี้แอดจอยได้ลงไปแล้วเนาะจ้าถ้า พี พี เอฟ ซี บ่เห็นหรือว่าบ่เข้าใจหม้องใดก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังๆขอให้มาเนาะจ้าจอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า